สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ผมจะมาแนะนำ การทำหลอดไฟไล่ยุงแบบง่ายๆ ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีก็ทำเสร็จ อุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือ ต้องมีแก้วน้ำใสๆนะครับ 1 ใบ แล้วก็ เจาะรู บริเวณฝา เจาะรูบริเวณฝาเนี่ย ทั้งหมด 4 รูครับ 1 2 3 4 รู เจาะรู 4 รูนะครับ ตรงบริเวณขอบฝานะครับ 4 รู รูระหว่างรู รูแต่ละรูก็ให้มีตำแหน่งที่เจาะตรงกันครับ แล้วก็ เอาเชือก มาห้อย มาร้อย แล้วก็ห้อย แบบนี้ครับ ห้อยแบบนี้เลย แล้วก็เอาน้ำใส่ลงไปในแก้ว ถ้าเป็นไปได้ควรเพิ่ม น้ำให้ขึ้นมาประมาณ ตามนิ้วที่ผมชี้นะครับ แต่อย่าให้เกิน ขึ้นไปข้างบน เพราะว่าถ้าเกินขึ้นไปข้างบน น้ำมันจะซึมเข้าไปในหลอดไฟ อาจจะทำให้หลอดไฟเสียได้ ครับ ทำตามลักษณะนี้นะครับ ง่ายๆ แล้วก็ เอาเชือกเนี่ยผูก อันนี้ผมทำแบบไม่ค่อยเรียบร้อย เพราะว่าทำแบบง่ายๆ ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่าง เมื่อก่อนนี่ยุง บริเวณหลังห้องนี่คือ จะเยอะมาก ครับ แต่พอได้ทำ แล้วก็รู้สึกว่า ได้ผล แล้วจำนวนยุงเนี่ยหายไป ครับเรื่องที่ผมแนะนำก็ง่ายๆสั้นๆแค่นี้ครับทำง่ายๆ หากระปุก แก้วใส่น้ำพลาสติกใสๆแบบนี้ครับ ทำเซเว่นก็มีขาย แล้วก็เจาะรูบริเวณฝาเนี่ย ให้ได้4รูครับ ได้4รูแต่ละรูก็ให้ตรงกัน ครับรู1รู2แล้วก็ รู3รู4พอเจาะเสร็จแล้วก็เอาเชือก มาร้อยที่รูครับ ให้ลักษณะของการห้อยเนี่ย มันมีความสมดุล ห้อยแล้วก็ อย่าให้แก้วน้ำเนี่ยเอียง คือเวลาห้อยเนี่ยให้แก้วน้ำมันตั้งตรง ให้ตำแหน่งของน้ำเนี่ยมันอยู่คงที่ครับไม่เอ็นไปทางใดทางหนึ่งของแก้วนะครับ ตามลักษณะนะครับ แล้วก็ ลองทดลอง บริเวณไหนที่มียุงมากๆครับ ลองทำแบบเนี้ย แล้วก็ไปพิสูจน์ ดูเอาครับว่า สิ่งที่ผมได้บอกเนี่ย เป็นความจริงหรือไม่มันใช้ได้ผลหรือไม่ เพราะว่าผม จะมีปัญหาเกี่ยวกับยุงเยอะมาก ในบริเวณหลังห้องเนี่ยยุงเยอะ แล้วในห้องก็เยอะ ผมก็คิดค้นหาวิธีมาตลอดว่า จะทำยังไงกับมัน โดยที่เรา ไม่อยากจะไปฆ่ามันไม่อยากจะเอายาฉีด เพราะว่า ไม่อยากจะทำบาป แล้วก็ จุดยากันยุง หรือว่าการฉีดยากันยุงเนี่ย มันก็จะมีอันตรายกับตัวเราด้วย เพราะว่าสารตกค้างมันก็จะอยู่บริเวณตามพื้นผิวในห้อง ผมก็คิด หาวิธีต้องนานผมก็ค้นไปค้นมา ก็ไปเจอ หลอดไฟไล่ยุงที่เขามีขายอยู่ตาม Google ตามร้านค้าในเว็บต่างๆ แต่ว่าพอไปดูราคาแล้วมัน ค่อนข้างจะแพง บางเจ้าก็300กว่าบางเจ้าก็400กว่า ผมก็เลยดู ดูแบบที่เขาขายใน Google น่ะ ว่ามันมีอะไรมั่งมันใส่อะไรมั่งแล้วน้ำเนี่ย เขาได้ใส่อะไรลงไปไหม ก็ได้ข้อมูลมาว่าน้ำ ที่เขาใส่ไปในแก้ว เป็นน้ำใสๆไม่ได้มีส่วนผสมอะไรเลย แค่เอาหลอดไฟลงไปจุ่มข้างในแก้ว แล้วให้แสงของหลอดไฟน่ะ มันส่องผ่านน้ำ ให้แสงมันส่องผ่านน้ำแล้วออกมาข้างนอก ก็คือ หลักการก็คือทำให้แสงไฟเนี่ยมันส่องผ่านน้ำออกมาข้างนอก เพื่อไปไล่ยุง ผมเคยฟังเขาบอกว่า แสงของน้ำเนี่ยแสงของไฟที่มันส่องผ่านน้ำเนี่ย มันจะทำให้ยุงเกิดความระคายเคือง ทางตา แล้วมันจะไม่เข้ามาอยู่ในบริเวณที่มี แสงไฟส่องผ่านน้ำออกไป ยุงมันจะหายไปหมด อาจจะมีบ้างตัวสองตัว แต่ผมตอนนี้ผมอัดคลิปเนี่ย ผมได้ทดสอบมาแล้วว่า เป็นวันที่2ก็ได้คำตอบว่าใช้ได้ผล จริงๆคือผมใช้กับ หลอดไฟที่อยู่หลังห้อง พอหลังห้องผมเช่าผมอยู่ห้องเช่ามันเป็นห้องเช่าสองชั้น สองชั้นเนี่ยยุงก็จะบินขึ้นมาอยู่ เวลาออกไปล้างถ้วยล้างจาน ออกไปหลังห้องเนี่ย ก่อนที่จะทำหลอดไฟแบบเนี้ย ออกไปแล้วต้องรีบกลับเข้ามาในห้องครับ ไม่งั้นยุงจะรุม กัดขาเต็มไปหมด ก็ ให้ไปลองทำดูครับ ต้นทุนก็แค่เรา ซื้อหลอดไฟมาแค่หลอดนึง แล้วก็เชื่อมต่อสายไฟเบ้าต่อสายไฟ คงทำเป็นครับ แล้วก็เอาแก้วมา เจาะรูครับ4 รูแล้วก็เอาน้ำใส่ แล้วก็ไปห้อยเลยแค่นี้เอง ครับ ลองทำดูได้ครับไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ ของที่มีราคาแพง บางทีก็แพง แต่เราสามารถทำเองได้ก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย ครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่มารับฟังนะครับ ท่านจะคนที่ดูคลิปนี้ จะเชื่อหรือไม่ ผมก็ ไม่ว่าอะไรครับ แต่ว่า ถ้าอยากลองทำดูก็ลองได้ แต่ผมก็เป็นคนหนึ่ง ที่ผมได้ลองทำดูแล้วมันเกิดผล ก็เลยเอามา เผยแพร่ต่อครับ สวัสดีครับแค่นี้ครับ